Dual Slope A to D Converter นะครับ มันคืออะไรนะครับ Dual แปลว่า 2 Slope ก็คือทางลาดชันเนี่ยนะครับ ทางลาดชันนะครับ A to D Converter เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะใช้ slope 2 slope เพื่อเอามาใช้กำหนดในส่วนของ A to D Converter นะครับ ซึ่งในหลักการนะครับ หลักการก็จะมีสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์หรือสวิตช์ที่ทำงานโดยหลักการทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยอยู่ 2 ตัวนะครับ ซึ่งสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์2ตัวเนี่ยนะครับ มันก็จะทำการสวิตช์สัญญาณ Input สวิตช์แรงดัน Reference นะครับ ส่วนสวิตช์2เนี่ยก็จะทำการเคลียร์อะไรนะครับ ก็คือคลายประจุของ capacitor นะครับ เป็นในลักษณะนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะเอาตัวสัญญาณ output เนี่ยนะครับ จากวงจรเนี่ยไปเข้าวงจร comparator นะครับ หลังจากวงจร comparator เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นวงจรพวกดิจิตอลต่างๆ ก็คล้ายๆกับตัว A to D 2 ตัวที่ผมกล่าวมาในก่อนหน้านี้นะครับ แต่หัวใจหลักๆเนี่ยก็คือตัวที่อยู่ในบล็อกตัวนี้นะครับ โดยในลักษณะเนี่ยนะครับ มันเกิด slope ขึ้นได้อย่างไรนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ลักษณะเนี่ย slope มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ slope ฝั่งนี้นะครับ มันเป็นช่วงเวลาที่แรงดันมันค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เราเรียกมันว่าเป็น slope แรกนะครับ ซึ่งตัวนี้เกิดจากการชาร์จ ถามว่าชาร์จอะไรนะครับ ก็ให้กลับไปดูตัวก่อนหน้านี้นะครับ มันคือการชาร์จประจุนะครับ การชาร์จประจุของตัว C นะครับ ตัว C ตัวนี้เนี่ยมันคือการชาร์จประจุของตัว C ตัวนี้นะครับ แล้วชาร์จไวหรือชาร์จช้ากำหนดได้อย่างไรนะครับ มันขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ 2 ตัวนี้นะครับ R และก็ C นะครับ ตามที่เราเรียนมาในวิชาวงจรไฟฟ้านะครับ ค่าเวลาคงที่นะครับ เท่ากับ R คูณด้วย C นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวเนี้ยจะเป็นตัวกำหนดนะครับว่าจะให้ชาร์จไวหรือชาร์จช้านะครับ เป็นในลักษณะนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ slope ที่ 2 พวกเราลองทายดูดิ อันนี้มันน่าจะเกิดจากเหตุการณ์อะไร ว่าไง
จากการคายหรือเปล่าครับ
slope ที่2เนี่ยเกิดจากเหตุการณ์ของการคายประจุนะครับคายประจุของตัว C นะครับพูดง่ายๆก็คือเมื่อเราชาร์จประจุเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ C พอชาร์จเต็มนะครับ C มันจะค่อยๆคายประจุมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการในการทำงานของตัว Dual Slope เนี่ยนะครับมันจะมีกระบวนการอยู่ด้วยกัน3กระบวนการก็คือ ช่วงหนึ่งนะครับเป็นช่วงนิ่งๆเนี่ยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย เราจะเรียกมันว่าช่วง reset นะครับช่วง reset ช่วงทำให้ระบบนะครับมันกลับกลายเป็นศูนย์นะครับ หลังจากนั้น ก็จะเป็นช่วงเวลาช่วงหนึ่งนะครับซึ่งเป็นช่วงของการ ชาร์จนะครับ แล้วก็จะมีช่วงเวลาของช่วงหนึ่งนะครับเป็นช่วงของการคายนะครับก็คือ discharge นะครับ ในลักษณะดังนี้ แล้ววัฏจักรมันก็จะกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็ reset แล้วก็ชาร์จนะครับแล้วก็ discharge reset charge discharge อย่างเงี้ย กระบวนการหรือว่าวัฏจักรเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ก็คือเครื่องมือวัดที่ ใช้หลักการของตัว Dual Slope นะครับ โดย นะครับถามว่าขณะที่มันทำการ reset เนี่ย มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น reset นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ ตัวสวิตช์ ขณะ reset นะครับตัวสวิตช์ S2 เนี่ยนะครับจะทำการ on S2 on นะครับ ส่วนเมื่อ S2 on เนี่ย C มันก็จะทำการคายประจุจนหมดเลยนะครับมันก็จะไม่สนใจอะไรนะครับ แล้วก็ S1 เนี่ยจะอยู่ตรงตำแหน่งไหนก็ได้ไม่มีผลนะครับ ต่อไปหลังจากนั้นเมื่อ reset เนี่ยครบตามเวลาที่กำหนดแล้วเนี่ยนะครับ ตัวตำแหน่ง ของตัวสวิตช์ S2 นะครับ ก็จะกลับมาอยู่ในตำแหน่ง off เหมือนเดิม แล้วสวิตช์ S1 นะครับ มันจะถูกเซตที่ตำแหน่ง Vin ตัวนี้นะครับ S1 จะอยู่ที่ Vin ก็หมายความว่าเอาแรงดันภายนอกเข้ามา ชาร์จประจุให้กับตัว C นะครับ เอาแรงดันภายนอกเข้ามาชาร์จประจุให้กับตัว C นะครับ ก็จะทำการชาร์จเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ ซึ่งช่วงระยะเวลาที่ทำการชาร์จเนี่ยเขาได้คำนวณความเหมาะสมของตัว R และก็ตัว C ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าควรจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ เมื่อชาร์จจนตัว C มีประจุเต็มแล้วนะครับ หมายถึงว่าตัว C เนี่ยได้รับแรงดันเท่ากับ Input แล้ว นะครับ เฟสต่อไปก็จะเป็นเฟสในส่วนของการ discharge หรือการคายประจุ ซึ่งในลักษณะของการคายประจุเนี่ยนะครับ ตรงนี้สวิตช์ S1 เนี่ย มันจะไปอยู่ตำแหน่งของ V reference นะครับ V reference หรือแรงดันอ้างอิงนะครับ ซึ่งในลักษณะของตัวแรงดันอ้างอิงนะครับ ในที่นี้คุณลองสังเกตดูนะครับ ตอนป้อนเข้ามานะครับ มันแปลงแรงดัน input เนี่ยให้กลายเป็น ลบ V in นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แรงดันประจุที่ถูกชาร์จเข้าไปนะครับ ตรงนี้มันก็จะกลายเป็นไฟลบ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นไฟบวก เป็นในลักษณะดังนี้นะครับ ก็จะทำให้ logic ตรงนี้ได้ logic 1นะ หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นแรงดันที่เป็นค่าสูงนะครับ เมื่อ compare กับ 0 ก็จะทำให้ตัวนี้ได้ logic 1นะครับ แต่เมื่อสวิตช์เนี่ยมาแตะตรงตำแหน่งนี้นะครับ จากเดิมประจุเป็นลบนะครับ แล้วมาเจอไฟ reference ที่เป็นไฟบวก C ตัวนี้นะครับมันก็จะทำการ คายประจุผ่าน V reference เพราะฉะนั้นนะครับ แรงดันที่อยู่ในตัว C เนี่ยมันจะค่อยลดลงไปเรื่อยๆ ถูกควบคุมโดยตัว R ตัวนี้นะครับ ว่า จะมีลักษณะของการลดโดยค่าเวลาคงที่นะครับ เป็นในลักษณะนี้ค่อยลดลงไปเรื่อยๆ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า Input เยอะ นะครับ ระยะเวลาการลด ก็ยาวนาน แต่ถ้าเกิด Input สั้น ขอโทษทีผมพูดผิด ถ้าเกิด Input มีค่าน้อย ช่วงเวลาของการลดเนี่ยนะครับ มันก็จะเกิดขึ้นเร็วนะครับ การคายประจุเนี่ยก็จะเกิดขึ้นเร็ว เขาเอาช่วงของการคายประจุเนี่ยนะครับ สั้นหรือยาวเนี่ย ไปตีความหมายนะครับ อันนี้ก็คือหลักการของตัว Dual Slope นะครับ เอาตัวเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงการชาร์จเนี่ยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ ในตัวมิเตอร์นะครับ เขาใช้อยู่ 2,000 เขา หรือพูดง่ายๆ 2,000 clock นะครับ แล้วช่วงการคายประจุตัวนี้นะครับ ในตัวมิเตอร์ เขาก็ใช้อยู่เท่ากับ 2,000 clock เช่นกันนะครับ ตัวนี้นะครับ 2,000 clock เช่นกัน นี่คือในกรณีที่เป็น IC สำเร็จรูปนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย คุณจึงเห็นตัวเลขที่อยู่ในมิเตอร์ มันมีค่าอยู่เท่าไหร่ ตัวเลขที่โชว์ในหน้าจอมิเตอร์แบบดิจิตอล ตัวเลขมันจะกลายเป็น 0 0 0 ไปจนถึงค่า maximum ของมันก็คือ 1 9 9 9 นะครับ 0 0 0 ถึง 1999 มีค่าเท่ากับ 2,000 clock นะครับ เป็นในลักษณะดังนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวมิเตอร์แบบดิจิตอลเนี่ยที่เราเห็นกันนะครับ มันก็อาศัยการคายประจุว่า ถ้าแรงดันมีเยอะก็ใช้เวลาในการคายประจุนาน ถ้าแรงดันมีน้อยก็จะใช้เวลาในการคายประจุ ลดลงนะครับ ไม่ถึงนะครับ ถ้าเกิดมันเยอะหรือว่าเกิน overlength นะครับ มันก็จะขึ้นลักษณะเครื่องหมายเป็น-1อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือ มันเกิน overlength หรือว่าค่าแรงดัน C เนี่ยมันมีค่าสูงกว่าย่านวัดที่เรากำลังตั้งไว้อยู่อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นหลักการของตัว Dual Slope นะครับ ก็อาศัยว่า C ตัวนี้คายประจุยาวนานแค่ไหนนะครับ โดยช่วงมันก็คือ 2,000 clock การแสดงออกก็คือจะกลายเป็นเลข 0000 ถึง 1999 ในลักษณะดังนี้นะครับ ที่เหลือก็ไปผ่านวงจรบล็อกสุดท้ายก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะครับ ก็อันนี้ก็คือหลักการนะครับ หลักการของตัว Dual Slope A to D Converter นะครับ มีใครจะสอบถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องของ Dual Slope A to D Converter ไหมครับ ตัวนี้นะครับเราจะเรียนอีกครั้งในเรื่องของ Digital Multimeter นะครับ มีไหมครับ มีใครจะสอบถามไหม อ่ะโอเค ท่าทางจะไม่มีนะครับ ในถัดไปนะครับ เนี่ยอันนี้ที่ผมได้บอกไว้นะครับ ก็คือจริงๆแล้วมันจะมี phase ก่อนหน้านี้อีก phase หนึ่งนะครับ ซึ่ง phase ตรงนี้ เป็น phase ของการ reset นะครับ การ reset ก็คือการทำให้ C มีค่าแรงดันเป็นศูนย์จริงๆ นะครับ เซตกระบวนการทั้งหมดให้เตรียมพร้อมก่อนที่จะเริ่มนับค่าใหม่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักการของ Dual Slope นะครับ ดังนั้นตัว Dual Slope ตัวนี้นะครับ มันจะทำงานไม่ไวมากนัก ค่อนข้างช้า เนื่องจากรอการชาร์จประจุ รอการคายประจุ เนี่ย ตัวนี้ก็1,000 clock นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้ ไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจ 2,000 clock น่าจะ 2,000 clock นะครับ และส่วนตัวฝั่งนี้ก็ อีก 2,000 clock นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในลักษณะนะครับในลักษณะของการ กำหนดในลักษณะแบบนี้ มันจึงสิ้นเปลือง clock มากๆนะครับ แล้วคุณลองย้อนดูกับไอตัวก่อนหน้านี้นะครับ ตัวเนี้ย clock ที่ใช้นะครับ มันก็จะมี clock ตอนสตาร์ทเริ่มต้น ตัวนี้1 clock ตัวนี้ test bit 2 clock ตัวนี้ test bit อีกครั้งหนึ่ง3 clock test bit อีกครั้งหนึ่ง4 clock อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพนี้เนี่ยนะครับ คุณเปรียบเทียบอะตัวเนี้ยเขาเลยไปใช้กับคอมพิวเตอร์เนื่องจากมันไวนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ Dual Slope เนี่ยเขาเอามาใช้กับมิเตอร์ เนื่องจากเราไม่ต้องการให้มันไวมากมายเท่าไหร่นัก คือความไวไม่มีผล นะครับ ความไวไม่มีผลกับตัวการอ่านมิเตอร์นะครับ ถามว่ามีใครที่อ่านมิเตอร์ได้ไวเป็นหลัก microsec ไหม มีไหมครับ มิเตอร์ที่เราใช้วัดปัจจุบันเนี่ย มีไหมมนุษย์ธรรมดาทั่วๆไปเนี่ย ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ไม่มีความจำเป็นนะครับ ที่ว่าเราจะต้องใช้ความไวสำหรับตัวมิเตอร์นะครับ มิเตอร์ ดิจิตอลทั่วๆไปเนี่ยนะครับ มันจะมีความเร็วในการอ่านโดยประมาณนะครับ ที่ผมอ่านมาเนี่ย1วินาทีอ่านได้3ครั้ง นั่นคือค่าความเร็วโดยประมาณของมิเตอร์โดยทั่วๆไปนะครับ